ความคืบหน้าการเสียชีวิตปริศนาของนางสาวทิติมานรพันธ์พิพัฒน์หรือว่าลันลาเบล 25 ปีพริตตี้สาวสวยซึ่งเป็นกระแสข่าวเกลียวกราวที่อยู่ในความสนใจของผู้คนในสังคมปัจจุบัน เวลาบ่าย 2 โมงของวันที่ 23 กันยายน 2562 ที่สถานีตำรวจนครบาลบุคโลนายชัยพลหรือว่าคิว 29 ปี เจ้าของบ้านที่จัดปาร์ตี้ย่านบางบัวทองพร้อมด้วยนายณทีหรือว่าตีผู้เป็นพี่ชายและนางสาวเฟิร์สเพื่อนของนายชัยพลพากันเดินทางเข้าให้ปากคำกับพนักงานสอบสวนเพิ่มเติมพร้อมนำคลิปหลักฐานในวันปาร์ตี้ที่เห็นนาฬิกาเรือนสีทองของน้ำอุ่นหลังเกิดข้อถกเถียงกันในโซเชียลว่ามีมือปริศนาไปลูบใบหน้าลันลาเบล ขณะที่ภาพวงจรปิดในลิฟต์คอนโดมิเนียมเห็นน้ำอุ่นสวมนาฬิกาสายสีดำนายชัยพลกล่าวว่าตนเข้ามาชี้แจงเรื่องนาฬิกาดังกล่าวพร้อมได้นำเอาคลิปหลักฐานมามอบให้กับทางตำรวจเพื่อที่จะยืนยันว่าเจ้าของนาฬิกาคือน้ำอุ่นไม่ใช่ตนเองเพราะไว้เล็บยาวแต่ในคลิปเป็นเล็บสั้นและสาเหตุที่ทำให้เชื่อว่าน้ำอุ่นต้องเปลี่ยนนาฬิกาน่าจะเกิดจากตอนที่ตนลื่นล้มในปาร์ตี้แล้วน้ำอุ่นมาช่วยดึงเอาไว้จนสายนาฬิกาขาดจึงไปเปลี่ยนนาฬิกาสายสีดำที่คนเล่นฟิตเนสชอบใช้เพราะตนเห็นตอนน้ำอุ่นเอาออกมาจากกระเป๋ายิมและเชื่อว่าน้ำอุ่นน่าจะเป็นคนติดนาฬิกาจึงต้องนำมาสวมใส่นายชัยพลกล่าวต่อเรื่องอาชีพที่บอกว่าตนเล่นหุ้นนั้นเป็นความจริงแต่ตนยังซื้อบิตคอยน์และขายของในเกมด้วยยืนยันไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับสิ่งผิดกฎหมายส่วนการว่าจ้างพริตตี้ค่าเหล้าค่าอาหารนั้นก็ช่วยกันหารเงินกับพี่ชายจากเรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมดทำให้ตนรู้สึกหนักใจมากส่วนประเด็นภาพจากกล้องวงจรปิดที่มีภาพชายคนหนึ่งอยู่กับน้ำอุ่นตอนที่อุ้มลันลาเบลขึ้นรถหน้าบ้านนั้นเป็นคนรู้จักกับพวกตนที่กำลังจะเข้ามาเอากุญแจรถที่บ้านโดยน้ำอุ่นบอกว่าเป็นแฟนกันชายคนดังกล่าวไม่ได้รู้สึกแปลกใจอะไรเลยก็เลยถือรองเท้าไปให้ซึ่งตำรวจก็ได้เรียกไปสอบปากคำเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
หนูก็ยังงงอยู่ว่าเออทำไมมันดูเหมือนสนิทกันจังวะอะไรอย่างเงี้ย
อืม
หนูก็ไม่ได้สนใจอะไรหนูก็กินเหล้าของหนูไปแล้วก็เหมือนเขาจะชอบพอกันด้วยอ่ะเออก็เลยไม่ได้อยากยุ่งเพราะนี่ไม่ยุ่ง
รู้ได้ไงเรารู้ได้ไงว่าเขาชอบพอกัน
ก็เห็นเขาคุยถูกคอเนาะ
คือมาถึงเขาก็คุยกับน้ำอุ่นเลยป่ะหรือว่าไง
เขาก็ไม่รู้อ่ะหนูก็เดินไปเข้าห้องน้ำบ้างหนูก็ไม่ได้ดูตลอดเวลาเหตุการณ์
ปกติน้องคนเนี้ยเอามา entertain ดูแลใคร
เนี่ยก็เรียกมา entertain มาคือมันนั่งชงเหล้าเป็นอาหารตาของพวกเพื่อนๆ
อืม อ
แค่นั้นเอืง
ม